เดียวเลยจ้ะร้อยเดียว
ลูกละร้อย ลูกละร้อย
เลือกให้หน่อยลูกนึง เอาลูกนึงนี่นี่นี่
อันนี้ทุเรียนอะไรหนู
นกกระจิบค่ะ
นกกระจิบลูกละร้อย
อ่ะร้อยเดียวเลยพี่โปรโมชั่นให้แล้วจ้ะลูกละร้อยเลย
ลูกละร้อยลูกละร้อยโปรโมชั่น อ้าวแย่งชิง หมอนทองโลละแปดสิบ หมอนทอง
ร้อยเดียวจ้ะร้อย
โลละแปดสิบมีร้านนี้นะคะ ร้านเจ๊ตอง นะคะร้านเจ๊ตองมีหมอนทองลูกใหญ่
โปรโมชั่นแล้วจ้ะลูกเดียวร้อยเดียวจ้ะลูกเดียวร้อยเดียว
นี่ โอ้โห โอ้ซื้อไปแล้ว อันนี้อันนี้ก็โลละแปดสิบเหรอ ร้อยเดียว อันนี้โลละเก้าสิบ อันนี้โลเท่าไหร่ อันนี้ แปดสิบ ร้านเจ๊ตอง แปดสิบ นกกระจิบลูกละร้อยหมอนทองไซส์ยักษ์ แปดสิบ โลละแปดสิบนู่นลูกละร้อยเขาซื้อกันคนละสองสามลูก จ้ะร้านเจ๊ตองตลาดไท หมอนทองโลละเก้าสิบก็มี จ้าขอบพระคุณจ้า ขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมที่รับชมช่องของคุณป้าขาเลาะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่วันหลังมาใหม่ วันนี้นะคะสวัสดีค่ะ ยังไม่สุกนะคุณผู้ชมไม่วันสองวัน ลูกละร้อยลูกละร้อย อืม นี่หมอนทองจันทบุรี นะคะขายก็ หมดเรี่ยวหมดแรง โอ้แตกแตกร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชม แตกแตก หมอนทองระยองโลละร้อยห้าสิบบาท หมอนทองเกรดเอบวกร้อยห้าสิบ
ชะนีอะไรก้านยาวเห็นไหมอันนี้ชะนี
อืม
ไข่ไม่หล่น
หมอนทอง ร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบ อ๋อเขากรีดเขาไม่ได้แกะเขาแค่กรีด เขากรีดให้แต่เขาไม่ได้แกะนะคะ อันนี้คือว่า สุกเลยเนาะ สุกพร้อมกินแล้วเขากรีดให้เราไปแกะที่บ้าน ร้อยห้าสิบบาท
ซื้ออะไรปะเนี่ย ซื้ออะไรเปล่า งั้นเดี๋ยวแม่ลองนี้ผมไปเอารถ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบมี ดูทุเรียนร้านนี้ร้อยห้าสิบบาท
สามได้
อันนี้ลูกนี่โลเท่าไหร่อ่ะ
ลูกละพันไหนร้อยสาม อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ใช่แถวบ้านเราเลย
อ๋อ ทุเรียนเบญจพรรณ อันนี้ชะนีไข่ร้อยยี่ โอ้ยทุเรียน ที่ตลาดไท เยอะมาก ก็สวยด้วยค่ะ ผู้ซื้อก็คึกคักร้านซื้อก็กว้างขวาง นะคะ ใครซื้อก็มีรถซาเล้งเหมาส่งให้ นี่ ทุเรียนคุณภาพ แผงทุเรียน ฟาร์มเพชรบุรี โอ้สุกหาม นี่ โอ้โห เดินไกลแล้วเนี่ยคุณป้าเดี๋ยวจะหลง เดี๋ยวจะหลงว่ารถจอดอยู่ตรงไหน อันนี้หนามสวยมากเลยคุณผู้ชม ทุเรียนสุกแล้วนะคะ ยกเพลง ลูกก็สวยหนามก็สวยทรงทุเรียนสวย สวยสวย สะออนทุเรียนมาก เยอะมากมีแต่ลูกสวยๆมีแต่ไซส์สวยๆตลาดไทจะอยู่ราวๆร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบเบอร์สวยร้อยสามห้าร้อยสี่สิบมี นะคะ ตอนนี้พามาเช็คราคานะคะ ทุเรียนตลาดไทนะคะ นี่ นี่ หมอนทอง ร้อยสามห้า หมอนทองร้อยสามสิบ หมอนทองเก้าสิบ หมอนทองแปดสิบห้า มันมีตำหนินะแปดสิบห้า อ่า ลูกใหญ่เก้าสิบ ร้อยสามสิบ
อันใหญ่เนี้ยมัน มันลื่นค่ะ มันลื่นกินได้ ยังไม่สุกนะพี่
มันยังไม่สุกมะรืนถึงกินได้
ได้ อ๋อมันยังไม่ลื่น ได้อันนี้พรุ่งนี้ อันนี้มันลื่นได้
อืม ยังไม่สุกมะรืนถึงกินได้ กินเลยหมดแล้ว อันนี้ชะนีสุกแล้ว
อันนี้สุกแล้ว
สุกสุกแล้วโลเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
ร้อยยี่สิบห้าหมอนเหรอสุกยัง
อันนี้พรุ่งนี้แกะได้
พรุ่งนี้แกะได้ อ่าอันนี้มีตำหนิ
ตำหนิ
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
นกกระจิบ
นกกระจิบ มันมันคล้ายกันเนาะนกกระจิบกับพวงมณีอ่ะจะแยกไม่ออกเลยเนาะ เออมัน
นกพวงมณีมันจะลูกเล็กๆกลม
ลูกเล็กๆใช่ไหมอ๋อถ้าใหญ่ๆใหญ่ๆนี่จะเป็นกระจิบ
ๆนกกระใช่นกกระจิบจะแหลมๆแล้วก็น้ำจะแหลมๆน้ำ
อ๋อ อ๋อนกกระจิบจะลูกใหญ่แหลมๆหนามคมคุณผู้ชม แต่ป้าก็ดูไม่ออกทุเรียนพันธุ์ไหนแต่ดูออกแต่หมอนทองกับชะนีเนี่ย อืมเนี่ยร้านน้องทุเรียนสวยเลย พรุ่งนี้ได้กิน
ครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ทุเรียนแก่จัดนะเนี่ยหนามแดงหมดแล้ว น้องขายยกเข่งหรือขายเป็นลูกอ่ะ
อันนี้ขายเป็นลูกได้ค่ะ
ขายยกเข่ง
อ
นี่อันืนี้ยกเข่ง
ม อันนี้ยกเข่งชะนีนะแบ่งขายได้นะคุณผู้ชม จ้าขอบคุณนะคะ
ครับ